สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุผู้สุคนมื้อนี้กับพบพ้อยายนุ้ยเก่าละจ้าพี่น้องจ้ายายนุ้ยก็มีข่าวเด็ดเรื่องบอสแพรวพราว โพสต์ตัดพ้อแบบนี้พระเอกซันรุดคอมเมนต์ทันทีส่งกำลังใจแม่นอีหยังเนาะพี่น้องจ้าก็คือว่าล่าสุดบอสแพรวพราวเราก็ได้โพสต์อัน ยาวเหยียดเลยพี่น้องตัดพ้อยาวเหยียดแบบนี้พี่น้องจ้าหนูขอขอบคุณแฟนคลับที่รักและเป็นห่วงหนูมากมายจากหัวใจนะ ค่ะหนูเชื่อว่าคนเราทำอย่างไรก็ ย่อมได้เช่นนั้น คนดีย่อมได้ดี คนไหนที่ทำไม่ดีก็ต้องได้รับผลกรรมที่เขาทำได้กระทำ เพราะฉะนั้นทุกวันนี้หนูทำมาหากินตั้งใจทำงาน หน้าที่คือหาเงินเลี้ยงลูก เลี้ยงครอบครัวและหล่อเลี้ยงองค์กรแสงทอง สิ่งไหนไม่ดีทำให้บั่นทอนจิตใจหนูขออนุญาตปล่อยผ่าน เพราะคำว่าบาปกรรมมันมีจริงสำหรับคนที่คิดไม่ดีคิด หรือคิดร้ายต่อคนอื่น ทุกวันนี้หนูทำงานก็เหนื่อยพอและอยู่แล้ว ขอโฟกัสที่งานความสุขและหนูก็อยากให้แฟนคลับของหนูอยู่ในพื้นที่ของเรา อยู่ในพื้นที่ที่มีความสุขเป็นกำลังใจให้กัน และสนับสนุนกันในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อคนที่รักพวกเรา ดีกว่านะคะ เหนือสิ่งอื่นใดนั้น หนูก็มนุษย์คนหนึ่ง ที่มีความรู้สึกเช่นเดียวกันกับทุกคน มีทั้งสุขทุกข์ปะปนกันไป แค่หนูต้องมีสติกับทุกอย่างที่มากระทบ เพราะหนูคือแม่ คือผู้นำครอบครัวองค์กร หนูต้องดูแลอีกหลายชีวิต และสิ่งเดียวเลยที่หนูเอาเป็นที่ตั้งคือลูกทั้งสองคนนาริตะโตเกียว ลูกของหนูที่เขากำลังจะเติบโต บางอย่างหนูอยากพูด อยากชน อยากปะทะแต่หนูก็พูดไม่ได้ เพราะพูดไปแล้วมันไม่เกิดประโยชน์อะไร และมันอาจจะมีผลกระทบต่อคนที่หนูรัก เพราะฉะนั้นตอนนี้หนูมีความสุขกับการทำงาน มีความสุขกับความเป็นมนุษย์แม่ มีความสุขกับจุดที่ยืนอยู่ หนูขอขอบคุณอีกครั้งสำหรับคนรักและจริงใจต่อหนูด้วยหัวใจจริงๆ และอยากบอกว่าหนูรักแฟนคลับทุกคนเช่นกันค่ะ อาจไม่ใช่คนปากหวาน แต่ทุกประโยค พิมพ์ด้วยหัวใจค่ะ แล้วก็อีโมจิหัวใจเลิฟๆพี่น้อง เอฟ ซี ก็ให้กำลังใจ บอสแพรวพราวฮารัวๆพี่น้องพระเอกซันเราก็มาให้คอมเมนต์พี่น้องพิมพ์ยายนิวอ่านให้ฟัง ขอให้บุญที่ทำขอให้ความดี ความกตัญญูรู้คุณพ่อแม่ ถึงในบ้านอย่างทำ แต่คนอื่นไม่รู้ แต่คนรอบข้างล่ะ คนในองค์กรรู้ ขอให้บุญตรงนี้หนุนนำผ่านพ้นด้วยดีครับ แกร่งอยู่แล้วคราวนี้ให้ชนะอันตรายและทุกสิ่งไม่ดี ให้ได้ไม่ว่าจะสื่อแบบไหนอะไร จะก่อให้เกิดอะไรอีกก็ขอให้ทำอะไรไม่ได้ ขอให้ความดีนำพาผ่านไปและเป็นไอดอลความแกร่งกับผู้หญิงเพศแม่หลายๆคนครับ สู้ๆ ขอเป็นปีที่ดี ขอให้เป็นปีที่ดี ให้เป็นปีที่ใจดีกับนางเอกนะครับ สู้ๆ สันพี่น้องจ้า บอสแพรวพราวแล้วก็มา ขอบคุณนะ ขอบคุณนั่นซันวงศธรน้องซันวงศธรพี่น้องน่าฮัก เอฟ ซี หลายๆผู้หลายๆท่านกะ ส่งกำลังใจให้บอสแพรวพราวเฮาสุผู้สุคนพี่น้องจาน ขอบคุณน้องซันที่เข้าใจแพรวพราวและหวังดีอยู่ข้างๆ แบบนี้ เอฟ ซี ก็รักและ มากค่ะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะแม่นพี่น้องจ๋ายานิวอ่านบ่เบิดดอกหลายหลายพี่น้อง เอฟ ซี ส่งกำลังใจให้บอสแพรวพราว รัวๆเลยพี่น้องจังใดยายนิวก็ขอเป็นกำลังใจให้บอสแพรวพราว สู้ๆเด้อจ้าขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านไป ขอให้เจอแต่เรื่องดีๆ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตตลอดไป งั้นปังๆรวยๆเด้อจ้า พี่น้องแค่นี้เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ thank you bye bye.